รถครอบครัวสภาพสวยผ่อนสบายๆแค่เดือนละ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นค่ะ Toyota Innova สองจุดศูนย์จี เกียร์ออโต้ ปี สองพันสิบสอง โปรโมชั่นของเราที่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ภายในเป็นเบาะหนังสีครีม กระจกปรับไฟฟ้า ระบบเซ็นทรัลล็อก กุญแจรีโมท airbag เกียร์ออโต้ แอร์ดิจิตอล เครื่องเสียง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ เอ็กซ์ แล้วก็ ซี ดี ค่ะ เรื่องความกว้างนั่งสบายไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ ได้เบาะหนังสามแถว แอร์เย็นเจี๊ยบ มีแอร์ตอนบนด้วยค่ะ เย็นทั่วถึงเลยค่ะ กว้างสุดๆ ฟรีดาวน์ส่ง ห้าพัน กว่าบาท คนซื้อรายรับรวมที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วค่ะ หลังกว้างสุดๆเลยนะคะ เบาะสามแถวเบาะหลังสามารถพับได้นะคะ ขนของได้เยอะสุดๆเลยค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ไอ ดี เมียไซนำหน้า S I A M P หนึ่งศูนย์ พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ